ยมราชเนาะ เดี๋ยวนี้กามีลูกสองคนแล้วพี่น้องผู้ที่สามกำลังถือผ้าอยู่ วายอก <laughs> ว่าคือบ่าวสุกกับบ่าวมุกนี่ผ่านบ่น้องกินรีเบิ่งนี่
ผ่านได้อยู่
<laughs> ย่างผ่านได้บ่ <laughs> เซ็ตปฏิตอบมาจังใดพี่น้อง
บ่มีลูกสาว
คิดว่ามีลูกสาวพี่น้อง
มีลูกสาวหัวคันไดบ่แห้งแล้ว
แม่นแหละ
<laughs> อันนี้ก็คือน้องกรีนารีครับ สาวเมืองยมราช
ได้พบนวลนางสาวบ้านโศกางผู้งามโสภา ยามเมื่อวายได้มา พบแก้วตาน้องงามเป็นหนึ่ง
สบายดีพี่น้องมาพบกับบ่าวสุกอีกอีพีหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสุกกา อยู่บ้านนาลาดควายนี่พี่น้องเมืองยมราชแขวงคำม่วนพี่น้องอยู่เฮือนน้องกรีนนารีหากันกินข้าวแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่ง สาวสวยเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันอยู่พี่น้องเนี่ย กำลังเฮ็ดหยังกันอยู่กำลังเมียนผ้าข้าวพี่น้องผ้าข้าวดู
อันลูกไปตักเอาเลย
กำลังเมียนผ้าข้าว
ช่วยจะได้ฉาก
น้องกลินนารีพี่น้อง น้องกลินนารีกะผู้สาวยมราชเนาะ เดี๋ยวนี้กะมีลูกสองคนแล้วพี่น้องผู้ที่สามกำลังถือผ้าอยู่ วายอก <laughs> วายอกเพื่อนนี่นะ วายอกนะเพิ่นก็ยังเป็นผู้สาว ยังโสดอยู่จ้าพี่น้อง เก็บล้างถ้วยบ่น้องกินเลย
สามล้าง
เออเว้าเว้าเว้าให้เพื่อนหัวนะเว้าให้เพื่อนหัว เว้าให้เพื่อนหัวพี่น้อง หากินข้าวแล้วพี่น้องเด้น้องสาวน้องสาวน้องมินตา <laughs> น้องของน้องกรินนารีนั่นเองอันบามุกบามุกซ่องบามุกบานาเนาะบามุกบานา
แม่นแม่นพี่น้อง
บามุกมาเฮือนน้องกินอันนี้หลายเทื่อแล้วบ่
เออแต่มามันนั้นก็ยังบ่ได้มาเลยนะแต่เฮามาเฮ็ด
เออกา โดนๆเนาะโดนๆกลับมา อย่าน้องกินนารี
ไกลๆนี่ก็ยังบ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
<coughs> คาเวียกนะ
บ่บ่แม่นบ่แม่นจอบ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 มาหาน้องกินนารีตลอดบ่
โอ้โห โดนๆเทื่อเลย
นาน <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มมันเริ่มมัน อันนั้นความจริงแล้วเนาะเอามาแม่นวายอกเพิ่นพี่น้อง โดนๆเนาะโดนๆก็ได้มายามเพิ่นพี่น้อง ว่าบ่มุกก็เฮ็ดเวียกอยู่เมืองมหาไซเนาะอันนี้ก็เป็นเมืองยมราชพี่น้องแขวงคำม่วนนั่นเองไปเดี๋ยว
แม่น
เบิ่งน้องกรีนนารี เออ ล้างเลยบ่น้องกินนารีกำลังล้างเลยบ่ หรือว่าจะมาจังล้างหรือว่าแช่ไว้
ตอนแรกนะ
ล้างเอา บ่ให้สุกมาล้างถ้วยบ่
ล้างเป็นอยู่บ่
<laughs> อันนี้ก็คือน้องกรีนารีครับ สาวเมืองยมราช เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่อนใดก็งามพี่น้องเบิ่งยามใดก็งาม เนาะ น้องกรีนารี น้องกรีนนี่ก็เป็นลูกสาวกกเนาะ กลาง <laughs> ถามแล้วถามอีก <laughs> ถามแล้วถามอีกเป็นลูกสาวกลางนั่นเองพี่น้อง เพื่อนน้องกรีนารีเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งทางหน้านี่ก็ อ้อมหอบด้วยทุ่งนาพี่น้องอ้อมหอบด้วยทุ่งนา ได้พี่น้องตอนคือไอเต็มครับกำลังลมโทรศัพท์พี่น้อง อ่า งามๆแบบนี้เลยพี่น้องพูนมีผาอ้อมหอบพี่น้องครับเนาะ หลังพูดเลย เออ เดี๋ยวพี่น้องเป็นเฮือน ทรงลาวเนาะทางเนาะทรงลาวอ่าทางลุงก็เปลี่ยนอีกชั้นหนึ่งพี่น้องเฮือนน้องกรีนนารีคนสวย แบบนี้เลยพี่น้อง คักๆพี่น้องบรรยากาศช่วงบ่ายๆพี่น้องช่วงบ่ายๆ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนั่นเอง เลยไป อาป้า อันนี้ก็คือเอ่อปลาเนาะปลาเพื่อนเพื่อนปลาหลังใดปลาหลังนี้หลังพุ่นบ่
ลังพูดอยู่
เอ้าเพื่อนปลาอยู่ไหนวะเอ
โดย
อ ไก่บ่ปลาอยู่ที่ไป
เออพ่อเห็นอยู่
เออมีโอกาสได้ไปยามเพื่อนปลาหลายหลายมื้อ
โดย
ถ้าบ่ทันเดือนนี้ก็เดือนใหม่ <laughs> อยู่อยู่ทางในเนาะมาเนาะ
โดย โอเป็นยัง โดยโดยโดย
เออ มีเหล้าไหอยู่บ่ปะทางในมีเหล้าไหขายบ่
บ่มี บ่มีเราให้
บ่มี เออมีแต่เหล้ามีแต่เบียร์
โดย
เออโดยโดย มีโอกาสไปยาม
อืม
ปีใหม่
อืม
ป้าป้านี่บ่มีลูกสาวเนาะป้าเนาะ
บ่มี
เออ
บ่มีลูกสาว
คิดว่ามีลูกสาวพี่เนาะ
มีลูกสาวหัวคันไดบ่แห้งแล้ว
แม่นแหละ
<laughs>
คือต้องกินนี่เนาะ
เออคือลองกิน
เออมีลูกสาวงามๆเนี่ยแหละหัวคัน
ผู้บ้านี่มาตลอด
เออ
ไดบ่แห้งนะ
เออ
หนุ่มๆเที่ยวมาดุแล้วก็เปลืองข้าวอีกยาสุมีเนาะ
แม่นแหละ <laughs>
เปลืองทั้งข้าวเปลืองทั้งน้ำเออ
เออป้าแสดงว่าป้ามีลูกแต่ลูกชาย
โดย
เออป้าลูกชายจะคนสักพะ
ลูกชายผู้หนึ่ง
ผู้เดียวไม่ใช่ผู้เดียว
เออลูกสาวเลยใหญ่แล้วเอาผัวแล้ว
เออโดยโดยโดย เอา ลูกสาว แต่ว่าเอาผัวแล้วเนาะมีคือกันแต่ว่า แบบก็จะมีครอบครัวมันอย่างเมื่อแล้ว <laughs> ขออภัย ขออภัยหลายๆที่ถาม <laughs> แบบผู้ยังโสดอ่ะยังแต่ลูกผู้ชายผู้หนึงเนาะอย่างซี่พี่น้อง
เออ ลูกชายผู้เดียว
ความจริงเพิ่นมีแล้วแต่ว่าเพิ่นแบบสร้างครอบครัวมันอย่างเมื่อแล้วโดยโดย ขอบใจหลายๆครับขอบใจมาหลายๆ ป้าของน้องกินนารีนั่นเองพี่น้องเพิ่นก็มาลิ้นนำ
อืม
ทีมงานเนาะแต่ขอบใจหลายเด้อป้าไปลิ้นนำ
โดยโดยขอบใจขอบใจ
น้องกินนารีทางน้องกำลังกวาดเฮือน โอ้ตายพี่น้องเพิ่นกำลังกวาดเฮือนอยู่จ้ายังบ่แล้วอยู่เลยพี่น้องอ๋อหากินข้าวแล้วบ่สุกก็มาน้ำเบิ่งเพิ่นตลอดเบิ่งบ่แน่ใดก็งามก็เลยมาเบิ่งตลอดเลยเนาะ <laughs> โดนตลอดเนาะไอ้ซุกนี้ <laughs> โดนตลอด ขวัญเฮือนก็งามเนาะคนงาม <laughs> น้องกินนารีปกติกะกวนเฮือนอยู่เนาะแต่ว่าปกติเราไปเวียกเนาะไปเวียกมากะค่ำพี่น้องค่ำแล้วกำลังกวาดเฮือนเพราะว่าหากะกินข้าวแล้วนั่นเองพี่น้องอ้าวงามแท้ <laughs> กำลังกวาดเฮือน
กันเมาได้เลยเขินแล้วเนี่ยขั้นเสียง
<laughs> อันนี้ก็คือน้องกรีนนารี <sighs> น้องกรีนนารีถามแล้วก็ถามอีกอ่าปกตินี่มีผู้บ่าวแซดมาจีบหลายบ่เบิดแล้ว <laughs> ว่าเพิ่นเป็นผู้งามๆเลยพี่น้องในกล้องว่างามแล้วมาเห็นตัวจริงนี่แฮงงามงามมีผู้โทรมาเลยมีบ่น้องกินนารี
มี
มีเนาะแล้วแล้วเฮาฮับบ่
บ่
บ่ฮับเฮาเฮาบ่ลึงบ่กล้าฮับเนาะบ่ฮู้ว่าผู้ใดผู้ใดอยู่ไสเนี่ยเนาะเออบ่ลึงนี่บ่ฮับเลยแซดก็บ่ตอบอีกเออแล้วเฮาเข้าเบิ่งบ่เขาแซดมา
บ่
บ่เข้าเบิ่งอีกโอ้ตายแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้คือคือบ่าวสุกกับบ่าวมุกนี่ผ่านบ่น้องกินนารีเบิ่งนี่
ย่างผ่านได้อยู่ดิ
<laughs> ย่างผ่านได้บ่
จับไปเอามาด้วย
เซ็ตเพิ่นสิตอบว่าจังไดพี่น้อง
ย่างผ่านไปผ่านมาได้อยู่
เออสิตอบว่าบ่ผ่านผัดเกรงใจเนาะเกรงใจบ่าวสุกกับบ่าวมุกบัดนี้จักเฮ็ดจังได <laughs> บ่าวยอกเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยอกเพิ่น
ลืมหากระทะสี
เออก็เมื่อกี้นี่ยังเหนียวๆอยู่ได้บ่นั้นประตูเนาะประตูอ่าวงกบประตูพอน้องกรีนนารีหากะอ่าถ่ายหากะท่าสีพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> กำลังแอคชั่นถ่ายรูป <laughs>
ไม่ยังอาจ้ออายุใกล้ยังอาจ้อ
ได้แล้วบออ่ะพี่
ไปออกเลยนะครับ
ไปเก็บบ่
อย่าถ่ายรูปบ่
เอออ่ะอ่ะกระเทินแล้วก็อาไทยให้แน่
เอาแล้วบัดนี้แล้ว
เซตวันนี้
เสร็จแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเด้ออ่ะเอาลงตั้งแล้วลงมาหน่อยเด้อมาน้องกินอะไรถ่ายในถ่ายอยู่เพื่อนก็ได้
ลวงตังและลวงนวลนี่เท่าไหร่นี่ให้ให้ให้ค่าบัตรเท่าไหร่นี่
เออ
เออ
โอ้เต็มที่เลย
ถ่ายรูปบ่เต็มที่เลย
เดี๋ยวถ่ายกับดารานะพี่น้องเนาะได้บ่
เกือบเต็มมาเนี่ยเลยเลย
เออเอาออกก่อน <laughs> ว่าแต่
ไปขึ้นไปเก่ากูมันต้องจับไม่ฟอยเลยจับไม่ฟอยมาแล้วจับเอาไว้ก็ในหลายเดือน
นั่นบ่ อืม เออ
เลาะหาแถวนี้เนาะ
นี่
เข้าแล้วเกี่ยมเอาไปมันบ่
ไปแต่เอา
เลย
เดี๋ยวกราบขอบใจพ่อแม่
เลย
แล้วก็น้องๆโดยเฉพาะน้องกินนารี
น้องของน้องกินนารี
เลย ตอนทำเป็นอย่างดีเนาะและครอบครัวเนาะ
โมเมนต์เป็นอย่างดีซื่อๆเลยดีที่สุดแล้ว
ครอบครัว เออ
ที่เราได้กินข้าว
ปกติว่าสิไม่แวะกินต้มหวานน้อยน้อยนึงเนาะคิดมาแต่ว่า
ต้มหวานซื่อๆสุดท้ายแล้วเป็นยังไง
<laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่น
กิน กินมาทุกอย่าง
เออเพิ่นอันนั้นอีกเพิ่นเฮ็ดข้าวให้กินอีกเลยไปเดี๋ยวเราก็สิเอาไปบอกใหม่ไปก็ได้น้องกินอาลี
บ๊ายบาย
จำเมื่อจำเมื่อได้ฮะสิอยู่นี้
ยุ่ยลีบ่
โอ้เมื่อก่อนเถอะน้องเพิ่นนะครับเออ
โดนตลอดวะ
โดนตลอด
โดนเห็นเทื่อนึงฮอดละบ่เดือนจะประมาณฮอดละเดือนเนาะ
บ่ฮอดที่ครับยัง
บ่ฮอดบ่
ยังบ่ฮอดเท่าไหร่เนาะสองสามอาทิตย์นี่ว่ะประมาณนั้นสาม
อาทิตย์หนึงเนาะบ่ฮอดเดือน
อืม มีโอกาสได้มายามเพิ่นใหม่ครับเดี๋ยวเนาะ
งาม งามขึ้นกว่าเก่าเนาะบางสันเนาะ
เรื่องอะไรก็งาม
อ่า <laughs>
ไปเอาเกียมเอาเนี่ยพี่น้อง <coughs> มาสามคนเนาะคือบ่าวมุกบรรณาเนาะสองบ่าวมุกบรรณาแล้วก็ไอเตียงคำนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็
แม่นๆนั่นล่ะ นี่นะสามคนมื้อนี้เรามาทุกอันบ่าวก็บ่ได้มา
เป็นไปเป็น สมมาพระควรเนาะ สิกลับมาเฮือนพี่น้อง
สมมาพักว่านเอาไว้โอกาสหน้า
ไปก่อนเด้อน้องกลินนาลี
มาพักวันน้องกินนารี
เอาไว้โอกาสหน้าพวกเราจังค่อยมาใหม่
มายามไม่ แต่พี่น้องไปก่อนพี่น้องสบายดี
หมู่แล้วว่าบ่สุกบ่อยากเมื่อ
เออ